สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์สาวขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวขวัญมีรถมีส่งมอบนะคะ ลูกค้าชื่อคุณมนตรีนะคะ สุจิตนะคะ ลูกค้าออกรถเป็นตัว อีซูซุ ZP นะคะ เครื่องสามพันนะคะ สีขาวมุกนะคะ และเดี๋ยวเรามาฟังลูกค้ากันนะคะว่า เจอพี่ขวัญที่ไหนไฟแนนซ์กี่วันอนุมัติ ลูกค้าทำอาชีพอะไรแล้วลูกค้ามาจากที่ไหนนะคะ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่าจบตามโปรจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปฟังจากปากลูกค้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องมนตรีคะพี่ขวัญอ่าอยากจะถามว่าเจอพี่ขวัญที่ไหนคะ
ครับ อ่าที่เพจครับ
เจอที่เพจนะคะ แล้วก็ลูกค้าทำงานอะไรคะ
อ่าผมเป็น
พนักงานบริษัท
พนักงานบริษัทโตโยต้านครปฐมครับ
อยู่โตโยต้านะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ออกรถจบตามโปรจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับจบตามโปรเลยครับไม่มีเพิ่มเติมครับ
ค่ะจบตาม ใช่ค่ะ แล้วก็ อยากฝากอะไรถึงลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ไหมคะ
อ๋อถ้าอยากซื้อรถอีซูซุนะครับก็ เชิญที่อีซูซุซอแสงมงคลนะครับหรือจากเซลล์พี่ขวัญนะครับ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าอ่าไฟแนนซ์กี่วันอนุมัติคะ
น่าจะสองวันครับผมสองวัน
ไฟแนนซ์สองวันอนุมัตินะคะ
เร็วมากเลยครับ
แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอีซูซุนะคะ โทรหาสาวขวัญหรือ add ไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก สี่ หก หก เก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบความสุขให้ลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ